ความเคลื่อนไหวของนายใหญ่ชัดเจนจริงๆเข้ามาเพื่อทำการเมืองกลับมานะครับ จากต่างประเทศ เพื่อมาทำการเมืองโดยเฉพาะ วันนี้ลงพื้นที่นะงานบุญงานบวชงานราษฎร์ฝังลูกนิมิตไปหมด นี่คือการสู้ศึกหากแต่วันนี้นายใหญ่เล็งเห็นชัดเจนแล้วว่าทายาททางด้านการเมืองไม่สามารถพายเรือให้เรือสีแดงนี้ไปถึงฝั่งได้ มันทำให้นายใหญ่ต้องเดินนะครับเครื่องอย่างเต็มที่โดยการแย่งชิงฐานเสียงไม่ได้แย่งชิงจากพรรคสีส้มแต่อย่างใดแต่เป็นการแย่งชิงจากพรรคสีน้ำเงินต่างหาก คือฆ่าฟันกันในกลุ่มฐานเสียงของตัวเองที่ยึดโยงมาจากคุณเนวินชิดชอบ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกับการเดินสายไปนู่นไปนี่ไปนั่นเนี่ยนะครับแล้วก็กลับมาทำการเมืองเพราะคุณทักษิณนะครับมีเข็มทิศชัดเจนว่า วันนี้ต้องรวบรวมบ้านใหญ่ให้สำเร็จเพราะพรรคสีน้ำเงินเนี่ยเขาเดินเกมการเมืองไปไกลมากแล้วไปไกลมากแล้วจนวันนี้เนี่ยกับการออกมาเคลื่อนไหวของนายใหญ่เนี่ยไม่ใช่ว่าจะทันท่วงทันเวลานะครับ เพราะวันนี้เนี่ยนายใหญ่เองก็รู้ว่ามันสายเกินไปหรือเปล่า 1. วุฒิสภา120 กว่าที่นั่งเป็นสีน้ำเงิน สิ่งที่ตามมานะครับที่นายใหญ่กลัวมากที่สุดเลยที่เกี่ยวกับการแต่งตั้งศาลตุลาการนะครับผู้พิพากษาหรือใครก็แล้วแต่นะครับในองค์กรอิสระที่มีอิทธิพลกับนักการเมือง วันนี้เนี่ยถ้ากลุ่มบุคคลเหล่านี้โดนแต่งตั้งมาจาก พรรคสีน้ำเงินแล้ว นะครับนายใหญ่จะไม่สามารถที่จะต่อกรกับพรรคสีน้ำเงินได้เลยผมถึงบอกว่าวันนี้เขามาปราบนะครับนะศึกในบ้าน แย่งชิงฐานเสียงภาคอีสานภาคเหนือทั้งหมดภาคใต้ไม่เน้น คุณจะเห็นนะครับภาคใต้ไม่ได้เน้น นะกลับมาเป็นของนายใหญ่ทั้งหมดก่อนแต่ดูแล้วผมพูดเลยว่ายากจริงๆยากมากๆเลยเพราะว่า คำสุภาษิตโบราณมาเงียบๆฟาดเรียบจริงๆสำหรับพรรคสีน้ำเงิน คุณเห็นไหมครับวันนี้เนี่ยไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะครับวันนี้ก็รู้สึกเดินทางไปที่ไหนนะ ที่สุรินทร์เอ้ยไม่ใช่สิที่ไหนนะที่ภาคอีสานเนี่ย สุรินทร์ใช่ไหม ทำบุญวัดไป3,300,000 บาทอ่ะนะ ที่นายใหญ่ไปอ่ะนะครับวันนี้เดินเครื่องเต็มที่หรือเปล่าคุณก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับ ถ้าสิ่งต่างๆเหล่านี้เรามีความรู้สึกว่าท้อ ผมท้อนะผู้หลักผู้ใหญ่พูดบางทีพูดอีกอย่างนะครับทำอีกอย่างพูดอีกอย่างทำอีกอย่างวันนี้เนี่ยจะไม่เป็นขี้ปากประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้ยังไง ผมถามแค่นี้เอา นะครับ นะเพราะกลับมาเลี้ยงหลาน กลับมาเลี้ยงหลานสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือ มันพูดและอธิบายความรู้สึกของประชาชนยากนะบุ๊ไปเนี่ยลงพื้นที่เนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับนะ ครบ6รอบในหลวงใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้มีตำรวจมีโอ้ข้าราชการมาต้อนรับเหมือนนายกรัฐมนตรีเลยอะนายใหญ่อะวันนี้ นะครับเห็นแล้วขนลุกนะขนลุกสู้เลย <laughs> เหมือนกับนะนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ยังไงอย่างนั้นเลยวันนี้คือความรู้สึกผมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ แล้วก็บางสำนักพาดหัวเลยนายกรัฐมนตรีคนที่20เท่าไหร่อะคุณทักษิณ24ป่ะ24หรือ29ผมจำไม่ผิดนะ มันมีความรู้สึกว่ามันใช่ไหมเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันพยายามทำให้ ทำสุรินทร์ใช่ไหมใช่ถูกทีนี้มันทำให้เห็นว่าเอ้ยศึกการเมืองเนี่ยนะครับในการแย่งชิงฐานเสียงเนี่ยนะ มันเริ่มมานานแล้วด้วยแต่วันนี้คุณอย่าลืมว่าทายาทการเมืองของคุณทักษิณไม่มีเลย ยกเว้นคุณอุ๊งอิงและคุณอุ๊งอิงก็ไม่ได้เกิด บนเส้นทางการเมืองได้หรอกเท่ากับวันนี้เนี่ยเขาไม่มีทายาททางด้านการเมืองที่จะมาสืบทอดนะครับเจตนารมณ์ สืบทอดจุดมุ่งหมายทางด้านการเมืองของเขาได้เลยนะ สำหรับคุณทักษิณเนี่ย นะครับ นะเขาไม่สามารถที่จะ สร้างนะครับสร้างตัวตนลูกหรือทายาทให้มีความสามารถเท่าๆกับเขาได้เลยทำให้เพื่อไทยไปตลอดรอดฝั่งทำไม่ได้เลยคุณอุ๊งอิงเนี่ยฝากผีฝากไข้ไว้ไม่ได้เลยผมบอกเลยว่าวันนี้พรรคแตกเพราะคุณอุ๊งอิงนะครับส่วนคุณโอ๊คเขาก็ไม่เอาการเมืองเพราะฉะนั้นทายาทการเมืองของคุณทักษิณเนี่ยมันไม่มีพอมันไม่มีเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมวิเคราะห์ไปเลยว่า คุณเข้าใจไหมพอถึงจุดจุดหนึ่งพอวิเคราะห์ทางด้านการเมืองคนไม่มีทายาทการเมืองคนที่เคยเป็นใหญ่มาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแต่ไม่มีทายาทการเมืองนะสุดท้ายมันเข้าสู่ยุคเสื่อมอำนาจ อำนาจที่เข้ามาประชาชนแซ่ซ้องประชาชนเนี่ยนะพูดถึงเพราะอะไรเพราะประชาชนเนี่ยไปเลือกพรรคของเขา ไปเลือกพรรคสีแดงถูกต้องไหมไปเลือกพรรคเพื่อไทย ไปเลือกพรรคเพื่อไทยที่นั่งพรรคเพื่อไทยเยอะก็ทำให้นายใหญ่ซึ่งเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวใหญ่ตามถูกต้องไหมตัวใหญ่ตามแต่ทีนี้พอการละเวลามันนะเปลี่ยนผันเลยผ่านไปเนี่ยพรรค สีแดงหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ยขนาดมันเล็กลงเล็กลงเล็กลง กลับกลายจากพรรคใหญ่ก็กลายเป็นพรรคขนาดกลาง จากพรรคขนาดกลางก็กลายเป็นพรรคขนาดเล็ก พอสรุปสุดท้ายถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคขนาดเล็ก พรรคขนาดเล็กอิทธิพลการเมืองก็น้อยทำให้อิทธิพลของนายใหญ่ซึ่งเคยกว้างขวางเป็นที่เคารพนับหน้าถือตา นะบารมีของนายใหญ่ก็จะน้อยตามลงไปตามขนาดของพรรคและกาลเวลาที่มันผันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับวันนี้นายใหญ่ไม่มีทายาทผมใช้คำว่าไม่มีทายาทได้เลยนะ มันเข้าสู่ยุคเสื่อมศรัทธาและเสื่อมอำนาจนะลดหลั่นกันไป สีน้ำเงินจะมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับสุดท้ายตัวเต็งนายกรัฐมนตรีก็คือคุณหนู อนุทินชาญวีรกูล วันนี้ผมพูดได้เลยนะครับ ผมพูดได้เลยนะครับว่า อนาคตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคุณหนูอนุทินเนี่ยนะครับถ้าจับพลัดจับผลูดีๆเนี่ย ผมว่ามีได้ลุ้นนะครับมีได้ลุ้นนะแต่จากพรรคเพื่อไทยไม่มีสิทธิ์เลย เอากันง่ายๆ ถ้าสมัยหน้าใกล้เลือกตั้งจะมาถึงอยู่พรุ่งนี้มะรืนนี้คุณคิดว่าถ้าเสนอคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี คุณจะเลือกไหม คุณคิดว่าถ้าเสนอคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีจะสอบผ่านไหม คุณจะเลือกนายกเศรษฐาอีกครั้งไหม ประชาชนจะเลือกนายกเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31ไหม ถูกต้องไหมคำตอบอยู่ในใจแล้วนะก็คือไม่เอา แล้วคุณจะเลือกคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีไหม เอาผมถามจริงก็ไม่มีใครเอาถูกต้องไหม ถ้าเลือกตั้งจะมีพรุ่งนี้มารมมาล่อผมว่าไม่มีใครเลือกอ่ะ <laughs> ผมว่าไม่มีใครเลือก แล้วไม่มีใครเอาผมถึงบอกไงเข้าสู่ยุคเสื่อมอำนาจแล้วจริงๆถ้าคุณทักษิณมีทายาทที่มีความรู้ความสามารถทางด้านการเมืองทัดเทียมกับคุณทักษิณนะหรือเก่งกว่าคุณทักษิณนะ พรรคสีแดงไปรอดผมพูดเลยแต่วันนี้เนี่ยพอทุกคนที่นะครับโดนผลักจากมิตรเป็นศัตรูจากมิตรเป็นศัตรูจากมิตรเป็นศัตรูคุณคุ้นไหมคำนี้คุณคุ้นไหมคุณว่าพรรคไหนเคยเป็นอย่างนี้ไหม